Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ตามคำเรียกร้องเลยนะครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนถามหาจากัวกันเยอะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อยากได้รถที่สวยและราคาดีๆ
อ่า ครับ
ถูกๆวันนี้ผมจัดให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับและต้องบอกกับคุณผู้ชมด้วยว่า รถที่ผมจัดให้วันนี้ในตลาดไม่มีราคานี้แน่นอน
ใช่ครับผม
เอาเป็นว่านะครับในตลาดเนี่ยราคาจะอยู่ สี่แสนปลายขึ้นไป
อ่า
นะครับแต่อันนั้นไม่มีสลูป
อ่า ครับผม
ของเรามีสลูปและจัดให้ถูกกว่าตัวที่ไม่มีสลูปอีก
ใช่ครับ
พบกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Jaguar S Type นะครับคันนี้จะเป็นรถปี
ครับ
สองพันหนึ่งใช่ไหมพี่เบน
ใช่ครับผม
สองพันหนึ่ง ไม่พอยังเป็นรถแค่สองมือ
ครับ
สองมือไม่พอ
อ่า
วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โล
โอ้โห น้อยมาก
โคตรน้อย
ใช่ครับ
ดูดิสีเสือทุกอย่างสวยงามหมดเลยมีซันรูฟอีกต่างหาก
สวยงาม อ่า
นะครับมันสวยจริงหรือเปล่าไปชมกันเลยดีกว่าไหม
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้าเสือกระโดดนะฮะหรือว่าจากัวคันงามของเรานี่เองนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ขออนุญาตนะฮะเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่า โดดเด่นด้วยอ่าเป็นไงล่ะโอ้โหโดดเด่นมากๆเลยนะฮะโลโก้บ่งบอกเอกลักษณ์ของเขานะฮะนี่แหละฮะรถเศรษฐีครับผม
หัวเสือกระโจนอ่า ครับ
จมูกตรงกลางคุณดูนะฮะสวยงามขนาดไหนเงาแวบซี่ทุกซี่นี่ไม่มีหักเลยนะฮะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมากนะฮะลงมาข้างล่างอีกนิดนึง
ดูสิ ครับ
คุณดูป้ายทะเบียนนะ
อ่า
สี่พันห้าร้อย โคตรสวย
เลขสวยสำหรับใครที่อยู่จังหวัดสงขลานะถ้าได้เลขนี้มีราคา
ใช่ อืม อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่กทมไม่เป็นไร
อ่าแต่แต่
มันก็คงจะต้องรันเปลี่ยนเลขไปนะครับ
แต่ผมก็ว่ามันสวยนะ
สวยสี่พันห้า
ก็อันนี้ผมให้ไปด้วยนะให้ไปด้วยใช่ครับผม
ให้ไปด้วยให้ไปด้วยครับอ่า
อ่ะต่อมามาดูที่ไฟหน้าครับคุณผู้ชมฮะไฟหน้าสวยใสไร้สติมากนะคุณผู้ชมดูนะฮะ
เงากริบ
เงาแวบไม่ล้าวเลยเลนเลนทุกอย่างสวยนะฮะทั้งสองอันเลยนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
คิ้วใต้ไฟครับเป็นไงเรียบร้อยมาสมบูรณ์แบบขนาดไหนฮะคุณผู้ชมครับตามมาด้วยไฟด้านข้างมุมนี่เป็นไง
ครับ อ่าไฟมุมส้มด้วย
สวยงามใช่ครับผมสีที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสีสวยเงาฉ่ำทั้งคัน
นะครับ มันคือสีฟ้าเนาะ
สีฟ้าฟ้า
บางคนก็เรียกเขียวเราก็เรียก
อ่ะเขียวฟ้าน้ำทะเลอะไรประมาณนี้
เออแต่สำหรับผมผมมันโดนแดดมันออกมีเขียวด้วยว่ะ
นะ อ่านั่นแหละฟ้าอมอมเขียว
เมื่อกี้ตอนอยู่ในที่ร่มมันยังเป็นฟ้าอยู่เลย
ใช่ครับ
เอาฟ้าอมเขียวไป
ต้องบอกอย่างเงี้ยก็คือสีเนี่ยเรียบร้อยทั้งคันสวยงามนะคุณผู้ชมครับล้อเลอะทุกอย่างเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นล้อเดิมของเขานะฮะรถคันนี้เดิมๆมาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
อ่า ครับ ใช่ ครับ
เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะฮะตั้งแต่หัวจดท้ายครับประตูประตูทุกอย่างคุณดูนะฮะล่องคิ้วล่องสันทุกอย่างตรงกริปนะบ่งบอกได้เลยนะฮะว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคุณผู้ชมคิ้วตรงนี้คิ้วตัวถังนี่แนบสนิททุกอย่างนะตั้งแต่หัวจดท้ายเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม
ครับ แล้วก็กระจกนะครับเป็นฟิล์มเขียวด้วยนะครับจากโรงงานนะครับเป็นเขาไม่เรียกว่าฟิล์มเขียว
ตัวถัง ครับผม ใช่ครับ อืมกระจก
เขาเรียกเป็นกระจกเขียวเลยแหละ
อ่าใช่ครับ
นะครับจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านบั้นท้ายของเธอบ้างครับก็สวยงามเช่นกันนะฮะล้อเลอะนะฮะเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปนะจากัวผมจะชอบมากสุดนะพี่เบนซ์
อืม
ดูกระจกหลังเขาดิ
อ่าตรงนี้นะตรงนี้นะ
ใช่เขาจะ slope ลงมาโค้ง
เคิร์ฟเคิร์ฟโค้งๆใช่ฮะ
สวยงามมาก
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะอยากจะให้ดูนะฮะเลนไฟนะฮะที่ผมบอกนะว่าสวยใสแบบไหนนะฮะคุณผู้ชมครับทั้งสองเลนนะ
สายเลย
reflector ด้านในนี่ยังคงเงากริบเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ
โครเมียมคิ้วใต้ไฟเนี่ยเป็นไงฮะสมบูรณ์แบบฮะคุณผู้ชมฮะตามมาด้วยไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะสวยงาม
คือต้องบอกกับพี่เบนว่ารถคันนี้นะครับดูรวยมากนะครับดูดีมีบารมีไม่ต้องรอเป็นเศรษฐีนะครับชาตินี้นะครับ
อืม อืม อ่า ใช่ครับ
ราคานี้ Mega Moto จัดให้คุณได้ขับจากัวแล้ว
ใช่ฮะคุณผู้ชม
ขับไปบนถนนยังดูเป็นรถคันละเป็นล้านนะใครไม่รู้ราคานะ
ใช่ฮะ คือสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ผมเด็กๆนะฮะคุณผู้ชมครับก็คนคนรวยขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม เศรษฐีนี่ขับจากัวนะเพราะมันแพงมากอะสมัยก่อนใช่ครับอ่ะมาดูด้านภาษีกันบ้างนะสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหหกหก
ใช่ แพงมากนะครับ
นะครับขับไปยันปีหน้าเลยนะคุณผู้ชมใช่ครับผม
โอ้โห ทะลุปีหน้าเลย นะครับ
อ่ามาดูตัวถังฝั่งด้านนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมนะอย่างที่ผมเน้นนะฮะและย้ำทุกเรียกได้ว่าทุกคลิปเลยดีกว่านะฮะรถที่ดีนะร่องตัวถังเนี่ยคุณจะต้องส่องดูให้ดีนะฮะว่ามันตรงหรือเปล่านะฮะ
ครับ
คันนี้ผมการันตีเลยตรงและคมกริบนะฮะทุกอย่างสวยสมบูรณ์แบบคุณเห็นไหมลองดูดิโอ้โห
โอ้โหดูสิ
เมื่อเมื่อกี้ผมขับมาเองผมยังแอบชอบเลยนะ
ชอบนะพี่เบ้นชอบจากัวอยู่แล้วนะครับดูสิ
ใช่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 ครับ ใช่ฮะอ่ะมาดูล้อหลังนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นล้อเดิมนะฮะทั้งหมดนะฮะเรียกได้ว่าสวยสมบูรณ์แบบเดิมๆมาถึงด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผม
เห็นไหม อ่าบันท้ายนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากไฟท้ายก่อนเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่มีรอยแตกหรือร้าวเลยนะ
ครับ อ่าครับผม
สวยงามมากนะครับ
ใช่ฮะ
ดูสิโลโก้จากัวเขา
ทุกอย่างนะเงาแวบคมกริบ
โอ้โหหล่อจริงว่ะ
ใช่ครับโลโก้ S-Type ยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมต้องบอกเลยนะสวยสมบูรณ์แบบมากๆคิ้วใต้ไฟทั้งซ้ายและขวาเรียบร้อยสมบูรณ์ใช่ครับผม
ครับ ที่เป็นโครเมียมนะ ดูดิ โอ้โห
สวยงามมากนะฮะ
สวยเลยนะเอาเป็นว่าชุดสีชุดต่างๆด้านนอกไม่ต้องเก็บ
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย
นะครับไม่ต้องทำเลยนะครับ
นะฮะอ่าต่อมาครับจะเปิดนะฮะห้องเก็บสัมภาระนะฮะเปิดด้วยรีโมทนะฮะคุณผู้ชม อ้าวผมไม่บีบแต่ทำไมเนี่ยเอ
นะกดผิด กดผิด
อจะบอกให้รู้ว่าแบบคือใช้ได้นะเวลาเราเรียกรถหรือหารถไม่เจอนะ
ใช้ได้ ใช้ได้ เขาเรียกว่าผิดคิวอันนี้ อ่าใช้ได้เอาดูดิเห็นไหมฮะอ่า
ห้องเก็บสัมภาระคุณดูนะฮะผมบอกเลยนะฮะเป็นรถที่เรียกได้ว่าห้องเก็บสัมภาระไซส์ใหญ่มากใช่ลึก
มันลึกอ่ามันลึกมันลึกนะครับ
ลึกนะฮะลึกนะฮะคุณผู้ชม
ถุงกอล์ฟใส่ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ใส่ได้สบายเลย
แล้วก็คุณดูนะพรมทุกอย่างนะเรียบร้อยนะฮะเป็นพรมเดิมจากศูนย์นะฮะมาจากโรงงานแบบนี้นะฮะเรียบร้อยมากๆนี่เห็นไหม
ใช่ ใช่ ไฟก็ยังอยู่นะครับเห็นไหมฮะ
ครับผม
อ่า
อ่าเปิดให้ดูข้างใต้นิดนึงครับข้างใต้นี้ครับก็จะมีล้ออะไหล่นะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้
ครับ แม่แรงอยู่ด้านล่าง
อ่าแม่แรงอยู่ด้านล่างนะฮะล้ออะไหล่เดิมเขาแล้วก็ นี่ของจากัวนะ
ครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าอะไรวะของจากัวพอเปิดมาครับ มีเขาเรียกว่าตะขอลากรถตะขอเกี่ยวลากรถเห็นไหมกับครีม
อ่า
ของเขานะของจากัวเขาเลยนะ
เจ้าของเก่าก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ
ใช่ครับผมอันนี้ติดรถไว้ให้ด้วยอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมมาแล้วก็ด้านหลังนะฮะผมจะบอกว่าบางคนนะเอ๊ะอยากจะแบกของหรือว่าสัมภาระให้มันเยอะกว่านี้มันทำยังไงผมบอกเลยว่าทำได้นะคุณผู้ชม
ทำอะไรครับพับเบาะ
อ่ะคุณดูนะเห็นไหมฝั่งซ้ายนะตัวดึงนะฮะฝั่งขวาผมตัวดึง
อ่า อ่าดูสิ
อ่ะน้องพันธุ์พับให้หน่อย
นี่คือตัวนอกต้องมีแบบนี้นะ
ใช่ฮะ
คันนี้เป็นตัวนอกซันรูฟนะครับพับเบาะได้ด้วย
คุณดูนะ
เห็นไหมฮะ
คราวนี้เป็นกระบะสี่ประตูเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่า
โอ้โห ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ
ใช่ครับใหญ่มากนะพอพับมาแล้วใหญ่มากๆ
อ่า เก็บมาครับเก็บมา มาดูความเดิมนะครับของรถคันนี้นะครับโลโก้กระจกทุกบานนะครับเป็นโลโก้เดิมนะครับพี่เบนชี้ด่วนเนี่ยนี่
ครับ ใช่ฮะนี่ฮะ
เดิมนะครับ
เดิมนะฮะ
จากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นี่ก็เดิมจากโรงงานนะครับ
นี่ครับผม
นี่ก็เดิมนะครับ
เดิมครับผมนี่
นี่ก็เดิมนะครับ
ใช่ฮะดูคุณดู
นี่ก็เดิมนะครับ
โอ้โหเป็นไง
อ่าดูสิ
ฝั่งด้านขวากันบ้าง
ไม่มีโดนเลยนะครับ
ครับผม
เดิมนะครับ
เดิมครับ
เดิมอีกนะครับ
โอ้โหเป็นไง
นี่ก็เดิม
ครบ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมคันนี้นะฮะเครื่องยนต์นะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็น วี หก นะฮะคุณผู้ชม สามพัน ซีซี นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องเดิมของเขานะฮะติดจากัวคันนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ออกจากโรงงานมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูนะฮะภายในห้องเครื่องนะทุกอย่างนะสวยแบบเดิมๆนะสมบูรณ์แบบเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะ
ไม่เคยดมแก๊สนะครับ
ใช่ครับผมผมรับประกันเลยนะฮะว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
เครื่องยนต์ขนาดนี้ผมบอกคุณผู้ชมได้คำเดียว
อ่า
กระแทกออกกระแทกออก
แน่นอนฮะ
ถ้าเป็นมอไซค์ก็ยกลอยยกลอย
ยกเลย
<laughs> มาต่อด้วยด้านภายในนะครับของเจ้า Jaguar S Type คันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าภายนอกผมว่าว้าวแล้ว ภายในเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าโคตรว้าวนะครับรถคันนี้ภายในเบาะเดิมหนังเดิมทุกอย่างแผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ฮะ ครับผม
เห็นไหมฮะความสวยงามของลายมงลายไม้เขานะครับแผงประตูต่างๆนะครับช่องลำโพงใหญ่
อืม
สวยงาม
ครับ
นะครับอ่ะเทสระบบไฟฟ้าหน่อยครับ
ไฟฟ้าครับนี่
อ่า
ลื่นๆเลย
ลงนะครับ
ขึ้นครับ
ครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับผม
ครับผมไปทางซ้ายฮะ
ครับ
ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
อ่า
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงภายในของเขากันบ้างนะคุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยเป็นรถที่เรียกได้ว่าภายในนี่เรียบร้อยมากนะฮะ
ครับ
ขาวสะอาดดีมากนะแล้วก็เป็นเบาะหนังแท้หนังเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมครับเบาะทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยสวยงามนะผมถือว่าเป็นเบาะที่สวยรอยยับรอยย่นตรงนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับเขาเรียกว่าเป็นรอยของหนังแท้นะการย่นของเขาเวลามีการนั่งนะฮะซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกคันอยู่แล้วรถที่เป็นหนังแท้
มัน ใช่ ใช่ เป็นมาจากโรงงานอยู่แล้ว
ใช่ครับผมอ่า
นะครับมันย่นอย่างนี้อยู่แล้ว
ต่อมาครับระบบไฟฟ้าสักหน่อย
ไฟฟ้านะครับนี่เลยเดินหน้า ถอยหลัง ยกเบาะขึ้นครับนี่
อ่า
อ่า
ลงมา ลง ข้อพนักพิง นี่ แล้วก็มีอีกอย่างนะครับตัวด้านหลังพี่
อ่ามีด้านหลังด้วย
นี่นะ
เห็นไหม
นะครับอ่า
ค่อยๆนูนแล้วนะ
เห็นไหมฮะ อ่า
ใช้ได้นะครับมา
ใช้ได้ปกตินะครับ
ครับผมเอาละฮะ
หมายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเป็นคอนโซลนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ scuff plate นะครับของเขายังเงาและสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับอ่าจัดไปครับคอนโซลครับ
ครับ ใช่ฮะ อ่ะต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะ คอนโซลเดี๋ยวผมขอโชว์นี่ก่อนเดี๋ยวอยากโชว์อ่ะอยากโชว์
ยังมีอีกโอ้โห
อยากโชว์อ่ะ
คู่มือ
S Type คุณเห็นไหม
ดูดิดูขลังมากวะ
ซองของเขาเป็นซองหนังมาเลยนะ
อ่า
หรูหรามากเลยนะดูนะฮะ
ดูดิ
ทุกอย่างนี่ผมให้ดูนะเห็นไหมคู่มือเขาเนี่ย อยู่ครบเลย อยู่ครบเลยทั้งซองหนังนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครบเลย โอ้โห
อันนี้เป็นฝุ่นจากซองหนังนะไม่ต้องตกใจนะเป็นธรรมดานะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
ขออนุญาตเก็บเข้าไปนิดนึงนะฮะเอาละ
อ่า มาต่อกันที่ด้านคอนโซลเลยนะครับคุณผู้ชมครับคอนโซลของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม
ครับผม
ไม่มีแตกไม่มีเหนียวไม่เมยไม่มีเนอะหนะไม่มีร้าวนะครับลายไม้สวยทั้งแถบอ่าดูสิ
ใช่ฮะ ใช่ฮะคุณผู้ชมลองดูนะลายไม้นะฮะบ่งบอกถึงความแบบหรูหรามากนะฮะยกระดับของเขามากจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ช่องแอร์ทุกอย่างนะคอนโซลทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยครับ control ตรงกลางฮะคุณเห็นไหมวิทยุทุกอย่างตรงนี้มีเกะด้วยนะ
อ่าเก๊ดูดิ
เฟี้ยวนะ
อ่า
อ่าข้างล่าง control แอร์ครับผมเป็นของเดิมทุกอย่างครับผมมีเกะแล้วก็มีที่เจ็ดบุหรี่ที่เขียบบุหรี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคุณผู้ชม วางแก้วน้ำได้นะฮะคุณผู้ชมอ่า
อ่า นี่โลโก้เดิมของเขานะ
ครับผม
อ่า
ต่อมาครับตรงนี้ครับเท้าแขนครับเปิดครับวางใส่ของได้วางแก้วน้ำเอได้อีกหนึ่งใบนะฮะ
ครบเลยสวยจริง มาต่อกันที่แผงประตูนะครับฝั่งคนขับกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับลายมงลายไม้เธอเงางามไม่มีแตกนะครับแผงลำโพงด้านล่างก็ยังสวยนะครับ ผ้าด้านล่างก็ไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมครับจัดไว้ครับระบบไฟฟ้า
รถไฟฟ้าครับนี่ลงครับลื่นๆเลย ก็ขึ้นครับอ่าใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
เริ่มจากทางขวามือครับนี่ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ
อ่า
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับเบาะคนขับนะฮะยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยและสมบูรณ์นะฮะคุณผู้ชมฮะได้ทุกอย่างนะฮะอย่างที่เราย้ำนะฮะไม่มีร่นนะฮะเบาะทุกอย่างนะสวยงามปีกเปิกนะยังคงแน่นกระชับทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะต่อมาเดี๋ยวผมเทสระบบไฟฟ้าครับผม
ครับ ครับ
ฟ้าครับเริ่มจากเดินหน้าครับ
อ่า
ถอยหลัง ยกขึ้นครับ ลง แล้วก็พนักพิงนะครับนี่ปรับเอนเป็นไง
อ่า
ก็ที่สำคัญครับตัวด้านหลังครับพี่
ด้านหลังนะครับฝั่งคนขับก็มี
อ่ะเห็นไหม นี่
อ่าโหดูดิ
ก็มีอ๋อเอา
ดันเห็นได้ชัดเลยว่ะ
แล้วก็ลง
นะ
อ่า
โอ้โห
ใช้งานได้นะครับ
ครับผมเอาละฮะต่อมาที่พวงมาลัยกันบ้างนะฮะพวงมาลัยนะฮะมีทีมลายไม้ด้วยครึ่งวงนะฮะลายไม้สวยงามจับใจมากเงาฉ่ำเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะพวงมาลัยหนังก็สวยงามครับไม้ด้านล่างนี่ก็สวยนะฮะคุณผู้ชมฮะไม่มีแตกเช่นกันนะฮะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยยังสามารถ
โอเค
control ได้สี่ทิศทางนะ
ครับ
ยืด
อ่าเป็นไฟฟ้าได้ด้วยว่ะ
โอ ด ลง ขึ้นนะฮะสี่ทิศทางที่เราบอกนะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ต่อมาลองมาดูที่ด้านไมล์กันบ้างคันนี้ผมบอกเลยโอ้โหคุณได้คันนี้ไปนะ
โคตรน้อยอ่ะ
โอ้โหคุ้มมากอ่ะ คล้ายๆน้องๆรถป้ายแดงวิ่งมาเพียง เจ็ดหมื่นสาม พันแปดร้อยแปดสิบห้า กิโลเท่านั้น
ใช่
นะฮะคุณผู้ชมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาด
เครื่องโคตรสดนะคันนี้นะ ผมจะบอกให้นะ
มากๆ
น้องอุ้มนะครับ ขับกลับมานะครับ
อืมใช่ครับ
จาก สงขลานะครับ
อ่าสงขลาใช่ครับผม
อ่า
เอาละบนหัวผมมีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมครับตรงนี้ผมขออนุญาตจริงๆนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้ไฟมันไม่ติด
อ่า ครับ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมไฟมันไม่ติดไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะฮะผมติดคุณผู้ชมไว้ก่อนผมแก้ไขให้นะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะฮะคุณผู้ชม
แก้ไขให้ ครับ ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ติดนะ
ใช่ฮะตรงนี้นะ
คือมันน่าจะมีฟิวส์หรืออันไหนขาดไป
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นฟิวขาดนะคุณผู้ชมมันไม่ติด
ใช่เพราะมันจะไม่ติดทั้งแผงเลยเป็นไปไม่ได้นะ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับผมอันนี้ผมติดคุณผู้ชมไว้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวจัดการให้ ฟรี
อ่าฟรีแน่นอนนี่มันไม่ติดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้จัดการให้แต่ว่าสิ่งที่มันแบบไฮไลท์มากๆของคันนี้คือมันอยู่บนหัวผม
อะไรเอ่ย
คุณน่าจะเห็นแล้วนะ moonroof ใหญ่ๆแบบนี้คุณดูนะ
ดูสิ เห็นไหมฮะ
เฟี้ยวมากเลยดูโอ้โห เป็นไง
โอ้โหเปิดปุ๊บ สว่างปั๊บ
สว่างปั๊บมาพร้อมร้อนปั๊บเลย
อ่า คือต้องบอกนะ มัน มัน คือส่วนใหญ่จะไม่มีนะ
อ่าใช่ครับ
อ่า คันนี้มีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวนอก
ใช่ครับ
นะครับส่วนใหญ่จะไม่มีต้องบอกคุณผู้ชมเลย
คัน ใช่ฮะ คันนี้มีนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เดี๋ยวดูราคาตอนหลังนะฮะนี่ยกได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม
อ่ากระดกได้
ทุกอย่างครบนะฮะสมบูรณ์แบบนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งระบบนะฮะคุณผู้ชมที่เราจะไม่พูดถึงเขานี่ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าระบบเวลคัมเอ๊ะมันคืออะไรเหรอน้องพันธุ์ คุณดูฮะ
อ่าเสียบเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ พอเสียบปุ๊บนะครับ ทั้งพวงมาลัยแล้วก็ทั้งเบาะ
ใช่ฮะ
จะเลื่อนเข้ามาเห็นไหมฮะ
จะเลื่อนเข้ามาในตำแหน่งที่เราเอ่อเกาะนั่งอยู่ที่เราปรับไว้อยู่นะฮะคุณผู้ชม
นั่งอยู่ ใช่นะครับ แล้วถ้าเกิดบิดกุญแจปิดล่ะ
จะปิดกุญแจออก
ปิดปุ๊บ เห็นไหม เขาก็จะเลื่อนกลับไป
เพื่อให้เราได้ลงไปง่ายๆนะคุณผู้ชม
ใช่นะครับโอ้โห
นี่เป็นไงฮะยังใช้งานได้อยู่นะฮะ
take care ผู้นั่งอย่างดี
มาถึงห้องโดยสารแถวสองด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับผม
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับคุณผู้ชมครับ เงาสวยงามไม่ใช่เงาสะอาดนะครับ ลายไม้เงาสวยนะครับ ลำโพงไม่มีแตกหัก
ครับผม
นะครับดูดิ โคตรสวยอ่ะผมบอกเลยสวยจริง
แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับนี่
ๆ ลงนะครับ
ลื่น ขึ้นก็ลื่นๆครับผม
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยมาก
อ่า
มากเลยนะผมย้ำนะฮะทุกทุกอย่างนะภายในทั้งคันนะหนังหนึ่งทุกอย่างสวยงามทีมลายไม้นี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะช่องลำโพงอยู่สวยครับผมข้างล่างขาวสะอาดดีครับผมอ่ามีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะฮะ
ครับ
ต่อมาก็เทสระบบไฟฟ้าครับ ลงอย่างลื่นหน่อยนะขึ้นอย่างไวอ่ะคุณผู้ชมดูนะฮะเป็นไงฮะเอาละคุณผู้ชมฮะเป็นจากัวนะฮะรถเศรษฐีแบบนี้นะฮะต้องมีแอร์แน่นอนนะฮะด้านหลังนะ
อ่า ครับ
เพื่อที่จะไม่ต้องไปแย่งแอร์กับคนข้างหน้านะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะเย็นฉ่ำแน่นอนทั้งคันทั่วทั้งคันเลยนะคุณผู้ชมมาถึงเบาะนั่งด้านหลังกันบ้าง
ครับ
ผมนั่งนะความรู้สึกนะ
ดูดิ คุณท่าน
แน่นมาก
อ่าดูดิ
เต็มตูดนะฮะแล้วเหมือนคุณท่านเลยนะฮะ
เป็นคุณท่านเลยอ่ะ
นั่งแล้วรู้สึกดีมากนะคุณผู้ชมครับดูสภาพเบาะนะเบาะหนังสวยนะฮะคุณผู้ชมครับผมสวยงามได้ได้ไม่ล้นนะเบาะของเขาไม่แตกไม่ขาดนะแน่นมากทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงคุณลองดูดิความสวยสมบูรณ์เดิมๆจากโรงงานของเขาตั้งแต่วันนั้นน่ะถึงวันนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากนะฮะ
ใช่เพราะมันคืออย่าลืมว่ามันเป็นเบาะเดิม
อืม
หนังเดิมจากโรงงาน
อืม ใช่
และที่สำคัญนะมันไม่ได้มีแค่เบาะนี้นะ
อ่า
กลิ่นจากัวยังอยู่คันนี้
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย
และที่ขาดไม่ได้ก็คือเท้าแขนนะฮะเวลานั่งไกลๆนะมันจะสบายมากนะฮะคุณผู้ชมนี่
อ่า ครบๆนะครับ ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราสองคนก็นั่งกันอยู่ในเจ้า S-Type คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับให้ดูความงามของเธอก่อน
ครับ
นี่นะครับ
สวยงามจับใจ
ภายนงภายในเธองามเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ดูสิเห็นไหมฮะ
โอ้โห
หัวกงหัวเกียร์ทุกอย่างเรียบร้อยงามมากนะครับมูนรูฟนะครับ
เรียบร้อย
เห็นไหมฮะทุกอย่างด้านหลัง โอ้โหนั่งหลังแล้วรู้สึกว่าเป็นท่านประธานยังไงก็ไม่รู้
ท่านคุณท่านครับ
ใช่แล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้แอร์เย็นและเงียบนะครับ
ใช่ เป็นเฉียบเลยอ่ะ
อ่า ดูสิ โอ้โห หล่อนะ
ใช่ฮะชอบชอบ
ดิจิตอลทุกอย่างติดหมดนะครับ
พอขับแล้วก็ชอบ
ชอบเนอะมันแบบ
อืม
มันดูหรูมันดูจากข้างนอกมันดูแบบเนี่ยกระจกอย่างนี้กำลังดีนะไม่ต้องไปไปติดฟิล์มเพิ่มแล้วนะ
ใช่กำลังดีไม่มืด
ใช
ไม่มืด่ไม่ใสจนเกินไปนะฮะ
มันดูโปร่งมาก
ครับ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เว้นจัดให้คุณผู้ชมดูสัก step เดียวโอ้โหกระแทกออกเลยว่ะ
ครับผม เจ๋
ดูดิ
หลังติดเบาะเลยอ่ะ
เออระวังสิเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมันดึงหลังติดเบาะเลยว่ะ
เออ วี หก ดูดิโอ้ยดูดิ โอ้ย ดูดิโอ้ย
โอ้โหมัน
โอ้
โอ้โห
คุณนี่แอบซิ่งกับน้องอุ้มนะเนี่ย
คือชอบคือแต่ก่อนต้องบอกว่าแต่ก่อนก็ใช้จากัวอยู่เหมือนกัน
อ่าใช่
คือรู้เลยเวลากดปุ๊บมันดึงขนาดไหนอ่ะ
ใช่
การดึงของเขานี่คือเรียกได้ว่าดึงดึงดึงหลังติดเบาะเลยนะฮะ พูดถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่า
อ่า
ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์มาก
อ่า
สมบูรณ์มากการกดเมื่อกี้นะฮะทำให้รู้นะฮะว่าดึงหลังติดเบาะมันเป็นยังไงนะฮะ
ใช่
อัตราการตอบสนองเร็วมากสำหรับเครื่องหกสูบนะคุณผู้ชมแล้วก็การต่อเกียร์เมื่อกี้ตอนที่เราคลิกดาวไปปื๊ดปื๊ดต่อเกียร์สมบูรณ์แล้วนิ่มนะนิ่ม
ครับ ครับ
ขนาดเมื่อกี้ผมไม่ได้กดโหมดสปอร์ตนะคุณเห็นไหมตรงนี้มีกดโหมดสปอร์ตนะ
อ่า อ๋อมีสปอร์ตเอง
ใช่ถ้าเกิดกดปุ๊บนะสีแดงก็จะขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือโหมดสปอร์ตก็คือเรียกรอบได้กว้างกว่าเดิมแค่นั้นเองแล้วมาไวกว่าเดิมนะคุณผู้ชมแล้วข้างๆโหมดสปอร์ตอันเนี้ย
อ่า อ่า อ่า
เป็นกันลื่น
อ่า
กันลื่นไถลนะฮะเวลาแบบว่าเราถนนลื่นๆหรือว่าขับตอนฝนตกเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะโชว์ด้านหน้านะครับ
อ่า
เป็นล้อแล้วก็รูปรูปน้ำกระเด็นอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อก็คล้ายๆกับ
ใช่ครับ
traction control
ใช่ครับเป็น traction control เนี่ยแหละฮะอ่ะพูดถึงระบบเครื่องไปแล้วนะการต่อเกียร์สมบูรณ์นิ่มนะฮะคุณผู้ชม
นะฮะ ครับ ครับ
ช่วงล่างนะฮะดีนะครับคุณผู้ชมเอ่อแต่ต้องบอกว่าจากัวด้วยเขา เขาเขาไม่ได้นุ่มเหมือนพวกซีรีส์เจ็ดอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ได้เหมือน S-Class อย่างนี้นะใช
อ่าไม่ได้เหมือน S-Class ใช่ครับผ่ม แต่ว่าการเกาะถนนเขาก็จะมีมากกว่ารถที่นิ่มๆนะ
ใช่ก็คือว่ามันจะออกแนวสปอร์ตกว่า
อ่าใช่ออกแนวสปอร์ตใช่พี่ก๊อฟพูดถูกออกแนวสปอร์ต
คล้ายๆเป็นรถผู้บริหารแอบซิ่งผู้บริหารขับเอง
อ่าใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับสไตล์ผู้ดีอังกฤษ
อืมการเกาะถนนเกาะถนน
นะครับผู้ดีอังกฤษแต่แอบซิ่งนะ
ใช่ครับผมอืมผมว่าผมว่าโอเคเลยอะครับคุณผู้ชม
โอ้โหได้ทั้งความงามได้ทั้งขับดี
ใช่
ได้ทั้งความแรง
ใช่ฮะ
ได้ทั้งเลขไมล์น้อย
เออโอ้โหเล่นเลขไมล์น้อยมากอย่างที่บอกอะเลขไมล์น้อยนี่กลับมาขับขับอีกครั้งหนึ่งนะยังบอกพี่ก๊อฟเมื่อกี้ว่าโอ้โหยังอยากได้อีกแล้ว
ครบเลย ชอบอยากได้อีกไปซื้อคืนที่ที่ลูกค้าเก่าอ่ะ พี่เบนเขาขายให้ลูกค้าประจำที่ร้านไปนะครับคันนั้น
นั่นเนี่ยฮะเนี่ยก็แอบอยากได้อีกแล้วเนี่ยดูดิ
ก็เปลี่ยนรุ่นบ้างมาขับตัวนี้ดู
ก็ก็ดีนะฮะน่ารักดีสวย
อ่าใช่นะครับ
ครับ
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดผมบอกเลยว่าอยู่แป๊บแป๊บไม่น่าจะเกินสองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่คลิปออนนี่แหละ
ใช่ฮะ
หวังว่ารถคันนี้นะครับคงถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับผู้ดีอังกฤษ
ครับผม
Jaguar S Type รถแค่สองมือวิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โลแท้สภาพสวยขนาดนี้
ใช่ฮะ ครับผม
และยังมีสลูปอีก โอ้โหคุณผู้ชม
อ่า
เอาเท่าไหร่ดีอะ
วิ่งน้อยด้วยนะ
โหตายแล้วถ้าอย่างนี้ในตลาดก็ต้องมีห้าสิบกว่านะ
ห้าสิบกว่าอยู่แล้วครับใช่
เอาไงดีก็เอาห้าสิบกว่าไปแหละตามเรทเขาไปเลย
อืมเอามันมาให้คุณผู้ชมนิดนึงนะ
นี่ถ้าเกิดนี่ถ้าเกิดราคาที่พี่เบนซ์คิดในใจที่บอกผมไว้เนี่ยถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยถูกยิ่งกว่าตัวไม่มีสลูปอีกนะ
เออ ใช่ฮะก็
เอาไปเลยนะ
อยากจะให้อ่ะ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจกันไป
ตื่นเต้นมาก ใช่ฮะ
อย่าลืมนะสองคันก่อนหน้านี้ที่ผมขายมาเนี่ยคันนี้ยังปล่อยถูกกว่าอีกนะ
อ่า ใช่ฮะ
สี่ห้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ครับ เริ่มต้นดาวที่ห้าหมื่นเก้าบาทเองฮะ
ห้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้า บาทเขาจะเสร็จบ้าเสร็จเก้าทำอะไร
ห้าหมื่นเก้าพัน โอเคห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่พร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรดีกว่า
ครับ ครับผม
เอาหน้าเราคัดเลือกก่อนดีกว่านะครับโทรมาเดี๋ยวต่อรองเยอะแยะปวดหัว
ใช่ฮะ อ่าใช่
ผมขายคนที่พร้อมจบราคานี้เลยดีกว่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับ
Mega Moto ครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ